มีทางมีรอดตายดอกไปได้ น่าลมหายใจอาศัยร่างกายสังขาร พอได้อยู่ ฮอดมือกู นอลุนกินเฮาจังอื่นว่าตาย ทรัพย์สมบัติที่สร้างไว้บ่ได้ห่วงห่วงอา นอนหลับตาวิญญาณนี้เอิ้นว่าผีดอกตายแล้ว บ่ มีแนวเอาไปได้ มาจังใด ไปคือเก่า อันชีวิตของคนเฮา บ่มีไผ อยู่คำฝ่า สาเลวเมียนบ่มี ไปไม่ กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ทุกทุกคนเกิดมาในสงสาร มีเกิดแก่เจ็บตายไปตาม กาล ไม่พ้นผ่านคำว่าตายไม่ชีวัน เมนูปาทวังเอ้ย พอเกิมใช่มา เอ้ยพอ บุญญาเกียรติปาทวังเอ้ย ยามเจ้าตายไปแล้ว เธอไฟเผา อย่างจุดจี ต่อไปนี้กะคงสิเหลือแต่ฝุ่นกระดูกเจ้า เหลือแต่รูปภาพเจ้า พอ ให้มวน เมียและลูกเต้าของเจ้า เอาไว้ทา ลำแยง แน่ ดวงวิญญาณเอ้ อ บาดบ้านเพิ่น ลงไปให้ กายังหูกาบมาเฮือนน้ออีพ่อ น้อยแม่ บ้านเพิ่นไปนากาดยังหู เต้าของบาดว่า ดวงเวียน ยันเจ้า จากที่ไปดงดาวทางใดเอ่ย ทางใดเอ่ย บ่รู้ที่น้อเมียน้อมน้อพ่อน้อ หูบ่น้อ น้อลูกเต่า เลี้ยงเศร้ากะจมหา ว่ามา เด้อ
เอิ้นเอาเด้อชื่อนามสกุลลูกผูกคอต่อแขนรับขวัญอีพ่ออีแม่เฮา อีพ่ออีแม่เฮาพาลูกพาเต้าเฮ็ด
แม่หนูพ่อเกิงพ่อบุญญาเกียรติปะทวังมาเด้อ ได้ยินเสียงเอิญ
มาเด้อ มาหับมาห้องเอาเด้อใหญ่เอ้
เสียงเพิ่นเพิ่น
ย
เอินวอนวอนแม่หนูพ่อเกิงพ่อบุญญาเกียรติเอ้ยให้เจ้ามา มาสากลมา ฟังเทศสากล ตากบาทเลี้ยวเรียบร้อยมืออื่นเศร้า มีนยันเจ้าก็จังไป พ่อจ๋า แม่จ๋า ท่านจากไป อะไร ความนักแท้เคยมีให้ไม่เสื่อมสูญ
มาเด้อ
ท่านจากไป ลูกหลานนี้ไม่ ลืมคุณอย่า ว่าบุญ พระคุณพ่อพระคุณแม่ ชั่ว นิรันดร์ แม่หนูพ่อเกิมพ่อบุญยเกียรติมา เด้อ
มาเด้อ มาหับมาห้อง เอาบุญเอากุศลของเจ้าเด้อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย ลูกหลานทำให้แล้วเฮ็ดให้แล้ว
ว่ามาเดิม มาเอาบุญไปจาง
เอามาลูกผูกแขนเลย ลุกมาผูกแขนเลย
ย่างขึ้นเบือง
พูนเอาเริ่มต้องพุทธ
สวรรค์เด้อเด้อพ่อเด้อ เอาไปฟังนรกให้มุนเพ ทลาย มา พ่อเกิงเมนู พ่อบุญญาเกียรติเอ้ยมาบุญไปจาง โยมพี่บานท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองสวรรค์นอสันฟ้าไปคอยทาเบิ่งหน่วยดาว เด่นน้อม เนื้อคิดเห็นเด่น คิดเห็นตั้งแต่ กี่ ตั้งแต่พ่อ ตั้งแต่แม่ บ่ทันตาย น่าเคยอาศัยใส่เพียงเพิ่งบุญตาพองมวย ตอนเจ้ายังอยู่น้ำด้วย การงานเด้อ บ่ขันกอ มาคิดฮอดหลายเดโน มาอยากพบเทละนอโอนอเลวกะซ้ำนอมาอยากพบเทละนอโอนอวางของเวียนกามมาอยากหาทางพบสำงมเข็มอยู่ในน้ำ แม่หนูพอเกิงพอบุญญาเกียรติเอ้ยยามนี้เป็นยามลำได้ทำบุญอุทิศทอดตลอดแจกข้าวและน้ำถวายได้ส่วนกุศล แต่ว่าในนอตอนนี้ข้าจะเชิญเอาทานดวงวิญญาณ ให้คงไว้ ดวงวิญญาณแม่นสิอยู่ฟากฟ้าเลเลแก่กรรมว่าฝ่ายใด สิอยู่เหนือหรืออยู่ใต้กลางหัวให้นาสวน ขอเชิญชวน เจ้ามา มาลาส่วนบุญในวันนี้ แม่หนูพ่อเกิงพ่อบุญญาเกียรติประทับ วังเอ้ยมาดีๆก็มาทอน อย่างอนอย่าเง มือนี้แม่ แม่ สมใจ นายสมพงษ์นายเจริญนางสาวนิตยานางพิกุลนายวสารนางสาวพร หีเพิ่นได้คิดหอดเจ้า เลี้ยงเศร้ากะจมมา มาสา เด้อ ว่ามาเดิมให้เจ้ามา มา กินข้าว อันพาเว น ลูกเจ้าเมียเจ้าได้ตกเตียง มีทั้งแกงอ้อมต้มขนมสมคู่สู่แนวขั้นเดือนมืดให้เจ้าขี่มาสัมมาเด้อขั้นเดือนดับให้เจ้าขี่มาฝ่ายกายนำลม มาไว้ไว้ คันว่าดวงวิญญาณ มาหอดให้ อย่าได้ฆ่าก่อยาขันเจ้ามาทางนา อย่าได้ฆ่าข้าตากา เมนูพอเกิงพอบุญญาเกียรติเอ้ย ขันเจ้ามาแต่เทิงฟ้า อย่าฆ่าไปไม่ใหญ่ เด้อแม่ เด้อพ่อเด้อขันจะมาจากทิศใต้อย่าฆ่าพื้นแผ่นดินนาดินโน สาธุ สาธุ สาธุเด้อ สาธุเด้อเมนู พ่อเกืองพ่อบุญญาเกียรติเอ้ยขันแม่นมีศาสนา ขันแม่นมี โน โนศาสนา อานังคาตา เกิดชาติใหม่ แม่หนูพ่อเกิงพ่อบุญญาเกียรติเอ้ยเฮาจังไปพบพ่อ ขันรวมห่วมสกุล สำหรับในชาตินี้นั้น เฮาได้ห่วมสกุลโก พญากรรมได้น้ำโยกจากไปไกลเวียนขอและเขียนอย่าน้ำตองกองกุศลทั้งมวล ให้น้ำส่วน ให้น้ำสอง ขึ้นสวรรค์ไปโยง ดวงวิญญาณขึ้นสู่ฟ้า เยสา วันโก งบอนสบายพุนละ